สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำสาวไก่เนาะซึ่งมีน้องๆหลายคนถามเข้ามาว่าวิธีการทำสาวไก่เนี่ยทำยังไง ซึ่งผมเคยลงคลิปไปแล้วแหละมันหลายปีแล้วน้องๆก็ไปค้นหาไม่เห็น ก็มีน้องๆอ่ะไปซื้อพวกแม่ไก่ปลดระวางเนาะปลดระวางมาจากฟาร์มต่างๆอ่ะเนาะจากซุ้มจากฟาร์มใหญ่ๆเขาที่เขาเอ่อปลดแล้วเขาปลดระวางแม่ไก่แล้วทีเนี้ยน้องๆเอามาก็บางคนเอามาก็ยังไม่ไข่ บางตัวก็ไข่แล้วทิ้งช่วงนาน ก็สอบถามเข้ามา ผมก็จะมาแนะนำในแบบของผมที่ผมทำเนาะ อย่าง แม่ไก่ผมเนี่ย ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามผมจริงๆก็จะเห็นเนาะว่ามีแต่อายุห้าปีขึ้นทั้งนั้นแหละแม่ไก่แม่หลักผมอะเพราะว่าไก่สาวผมไม่ค่อยได้เหลือทำผมจะทำแต่แม่หลักๆ อย่างแม่นี้ก็ แม่ต้นๆเลยก็คือตัวนี้ก็เป็น ลูกสาวเทาเทพเทาเทพนานแล้วแหละหลายปีแล้วแหละเนี่ยก็ยังเก็บไว้แต่ดูลักษณะของเขาก็ไม่ได้ทรุดโทรมอะไรก็ดูลักษณะเหมือนไก่สาวแล้วก็ไข่ ไข่ตามช่วงตามปกติเขาไข่บ่อยด้วยเอ่อมันขึ้นอยู่ที่แม่ไก่ด้วยเนาะขึ้นอยู่ที่ความสมบูรณ์ด้วย ขึ้นอยู่ที่อาหารการกินด้วยเนาะแต่เท่าที่ผมเจอไก่ถ้ามันอ้วนจัดจริงๆอ้วนแบบไขมันเยอะๆจริงๆไม่ค่อยอยากไข่ครับผมเพราะมันผอมมันโซมันชอบไข่ เนี่ยแม่นี้ก็ไม่ต่ำกว่าห้าปีครับผมแต่ก็ยังไข่ตรงรอบปกติลูกเขาเนี่ยออกมาเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออก ซึ่งผมมีวิธีการทำอ่าอย่างแม่เนี้ยผมจะใช้เอ่อผมจะมีแม่มือปืนเนาะผมจะมีแม่มือปืนบางตัวเนี่ยที่คนต้องการลูกเยอะๆผมต้องการลูกเยอะๆเนี่ยผมก็จะมีแม่มือปืนให้เขาก็คือแม่พวกนี้มีหน้าที่ไข่อ่ามีหน้าที่ไข่อย่างเดียวไม่ต้องกกไข่ไม่ต้องฟักเนาะผมจะให้แม่มือปืนฟักเอ่อวิธีการของผมก็คือ สมมุติว่าอ่าแม่นี้ไข่เนาะ ไข่ไข่เสร็จแล้วอ่าเขาเขาไข่สุดแล้วแหละเอออย่างสมมติว่า ไข่ได้สิบฟองอ่าสิบฟองปุ๊บเนี่ยผมไม่ได้ให้เขาฟักครับผมผมก็จะเอาไข่ออก อ่าเอาไข่ออก ออกแล้วก็ เอ่อเอาไปให้แม่มือปืนฟักส่วนตัวนี้ผมก็จะแยกออกมาขังอ่าแยกออกมาขังเลยขังสุ่มเลยขังสุ่มตอนแยกออกมา ผมก็จะจับอาบน้ำยาครับผมอาบน้ำยาก็คือเป็นยาสระผมยาสระแฟซ่าทั่วไปครับผมอาบทั่วตัวเลยอาบแล้วก็ล้างออกแล้วก็ ไปขังตากแดดให้ขนแห้งครับผมให้ขนแห้งปุ๊บ แล้วเราก็ทิ้งไว้สักอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือใครจะเอามาแยกขังสุ่มแล้วก็ขังสุ่มไว้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยจะไปอาบน้ำอาบน้ำยาแล้วก็ไปปล่อยผสมกับตัวผู้อีกแบบนี้ก็ได้ครับผมจะอาบก่อนหรืออาบหลังก็ได้เอาออกจากรังมาแล้วจับอาบเลยก็ได้ถ้าจับอาบเลยเขาจะลืมรังเขาจะลืมรังเร็วอ่าหรือจะมาขังสุ่มไว้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์แล้วค่อยจับอาบน้ำอาบน้ำยาตากแดดให้ขนแห้งแล้วก็ปล่อยผสมกับตัวผู้เลยเขาก็จะใช้เวลาอีกประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ครับผมหนึ่งอาทิตย์เขาก็จะติดตัวผู้อีก ก็คือติดตัวผู้อีกแล้วก็ไข่อีกแบบเนี้ยสำหรับการทำสาวแม่ไก่เนาะก็มันก็จะไม่เกินไม่เกินสองอาทิตย์อ่ะไม่เกินสองอาทิตย์มันก็ไข่อีกผมทำแบบนี้นะแต่มันก็ไม่ใช่ทุกตัวนะตัวไหนที่เขาแก่ๆจริงๆทำยังไงก็ไม่ไข่ทำสาวแล้วไม่ไข่ตัวนี้ก็ต้องมีพวก ยาเข้ามาช่วยแต่โดยตัวผมเองผมไม่ค่อยเน้นพวกยาสักเท่าไหร่เนาะผมจะเน้นเป็นพวกสมุนไพรแล้วก็เน้นทำแบบ ปลอดสารเคมีซะซะส่วนใหญ่เนาะแม่ไก่ผมถึงอายุยืนยาวแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆไม่ไข่จริงๆเอ่อเพื่อนๆก็ลองฉีดคาโตซานดูเนาะฉีดคาโตซานดู อ่ามันก็ไข่ได้อ่าแต่ว่าตัวผมเนี่ยผมก็จะใช้แค่นี้แหละก็คือ จับอาบน้ำไข่สุดแล้วปุ๊บจับอาบน้ำขังสุ่มประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็จับผสมเข้ากับตัวผู้พอไข่สุดปุ๊บก็วนมาทำแบบนี้อีกเอ่อบางคนก็อาจจะว่าเอ่อ ไก่อาจจะไม่สมบูรณ์ผมว่าช่วงที่เขาฟักไข่เนี่ยมันทำให้ไก่ทรุดโทรมมากกว่าอ่าทรุดโทรมมากกว่าการที่เราจะเอ่อนำไก่กลับมาผสมใหม่แล้วแบบไม่ต้องฟักอันนี้อันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะเพราะว่าการที่ให้เขาฟักเนี่ยสูญเสียพลังงานมากเขาส่วนเขาไม่ได้กินข้าวกินน้ำอ่ะร่างกายเขาจะทรุดโทรมมากกว่า มากกว่าที่เราจะเอ่อจับวนมาผสมแล้วแม่มือปืนฟักให้แล้วก็จับวนมาผสมแม่มือปืนฟักให้แบบนี้ผมว่าแบบแบบนี้จะจะดีกว่า แม่ไก่จะไม่ค่อยโทรมเท่าเนาะ สำหรับคนที่ต้องการลูกเยอะๆต้องการลูกของแม่นี้เนาะเร่งทำไว้เยอะๆอะไรแบบนี้อันนี้ก็ได้แต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ปล่อยให้เขาไข่แล้วก็ฟักตามรอบของเขาก็ได้แต่ว่าถ้าแม่ไก่แก่ๆเนี่ยผมสังเกตดูถ้าปล่อยเขาฟักเขาไข่เองเผลอๆสามเดือนครับผม สามเดือนยังไม่ทิ้งลูกเลยก็มีผมก็เลยใช้วิธีนี้อ่าแต่ว่ามันก็มีข้อเสียตรงที่ว่าถ้าเรามีแม่มือปืนเราก็ต้องใช้แม่มือปืนไปเรื่อยๆเพราะว่ามันจะทำให้แม่ไก่เสียนิสัยก็คือไข่แล้วทิ้งเลยอ่ามันจะมีข้อดีข้อเสียของมันครับผมแต่ผมก็มาแนะนำในวิธีของผมอ่าที่น้องๆถามเข้ามาว่าเออแม่ไก่ ซื้อซื้อแม่ไก่ปลดระวางมาแล้วมาทำยังไงให้เขาไข่เนาะ วิธีการทำให้เขาไข่ก็ทำสาวก็คล้ายๆกันครับผมจะเอาไปทำสาวคือจับอาบน้ำอาบน้ำยาให้เขาคลายตัวครับผมอาบให้เขาสดชื่นอ่าสดชื่นแล้วก็ก็จับเข้าผสมกับตัวผู้ใหม่แบบนี้แต่ว่าใครจะเออ เออจะให้เขาฟักเองเลี้ยงลูกเองอันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาครับผมไม่ใช่ปัญหาก็ทำได้เหมือนกันแต่วิธีการทำสาวก็คือการนำไก่มาอาบน้ำอาบน้ำยา อาบน้ำยาเรียบร้อยก็ขังตากแดดให้ขนแห้งแล้วเราก็จับเข้าผสมกับตัวผู้ใหม่มันก็จะทำให้ไก่เนี่ย ไข่เร็วขึ้นไข่เร็วขึ้นครับผมก็ประมาณเต็มที่ก็สองอาทิตย์อ่าสองอาทิตย์ถ้าแม่ไก่สมบูรณ์ตัวดีๆเนาะสองอาทิตย์อย่างอย่างเนี้ย ของผมเนี่ยแม่ก็ห้าหกปีก็ทำแบบนี้สองอาทิตย์เขาก็ไข่จับทำสาวสองอาทิตย์เขาก็ไข่วนอยู่แบบเนี้ยเนี่ยครับผม ก็เพื่อนๆน้องๆก็ลองไปทำตามกันดูเนาะมันเป็นวิธีที่ผมทำอยู่เนาะเอามาแนะนำน้องๆลองไปทำตามกันดูอาจจะ มีประโยชน์บ้างสำหรับคลิปนี้ฝากไว้นี้ครับผมสวัสดีครับ